บนโซเชียลแชร์ว่าสิ่งที่ต้องระวังก่อนฉีดวัคซีนโควิดคือท้องต้องอิ่มหรือว่าฉีดหลังอาหารและดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องถ้าทำได้สองอย่างนี้ตอนฉีดวัคซีนจะไม่มีอาการไม่สบาย หืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับคำแนะนำว่าก่อนฉีดวัคซีนท้องต้องอิ่มและดื่มน้ำหนึ่งแก้วนี่จริงไหมครับ
ความเชื่อเรื่องการกินอาหารให้อิ่มและไปฉีดวัคซีนโอกาสเกิดผลข้างเคียงจะน้อยหรือไม่มีเนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ได้มีหลักฐานวิชาการมาสนับสนุนเพราะนั้นน่าจะเป็นเรื่องของข่าวที่ลือและเชื่อกันไปเอง
ข้อแรกเขาบอกว่าก่อนฉีดวัคซีนท้องต้องอิ่มจริงเหรอครับ
การกินอิ่มการกินไม่อิ่มไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องของโอกาสการเกิดการแพ้ตัวของวัคซีนหรือแพ้ยาชนิดใดๆ
อาจารย์เปรียบเทียบว่าไม่เหมือนกับกรณีการกินยาหลังอาหาร
ยาบางตัวเช่นยาแก้ปวดที่อาจจะมีฤทธิ์ต่อตัวของกระเพาะคุณหมอมักจะแนะนำต้องกินหลังอาหารนะถ้ากินโดยที่ท้องว่างมันมีโอกาสกัดกระเพาะระคายเคืองกระเพาะตรงนั้นต่างหากนั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลแต่สำหรับเรื่องของการแพ้วัคซีนนั้นไม่เกี่ยวกัน
ข้อสองเขาแนะนำว่าดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องก่อน
อืมการกินน้ำเย็นการกินน้ำอุ่นไม่ได้มีผลต่อเรื่องของโอกาสการเกิดการแพ้วัคซีนน่าจะเป็นความเชื่อที่ไม่ได้มีข้อมูลหลักฐานทางวิชาการมาเกี่ยวข้อง
อาจารย์ให้คำแนะนำเพื่อทำความเข้าใจกับอาการข้างเคียงต่างๆหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เรื่องการฉีดวัคซีนแล้วจะเกิดผลข้างเคียงหรืออันตรายอะไรไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนบางทีมันไม่สามารถทำนายทายทักได้คนประเภทไหนบ้างที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอาจจะไม่มีอาการข้างเคียงใดๆเลยตรงนี้เราสังเกตเห็นก็จะมีกลุ่มคนสูงอายุกลุ่มคนที่เป็นโรคที่อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเช่นโรคมะเร็งตรงนั้นก็อาจจะทำให้การตอบสนองของร่างกายต่อตัววัคซีนที่ฉีดไปน้อยกว่าคนทั่วไปนอกจากนี้ข้อมูลจากทั่วโลกที่เราสังเกตดูเนี่ยเราจะพบว่าหลังจากฉีดเข็มที่สองไปโอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยมันจะเยอะกว่าเข็มแรกดังนั้นคนที่ฉีดเข็มแรกอาจจะไม่เจอปฏิกิริยาอะไรเลยเนี่ยพอฉีดเข็มสองก็อาจจะเจอได้เพราะนั้นก็ไม่ต้องตื่นตระหนกดังนั้นเวลาเราไปรับวัคซีนมาแล้วบางคนอาจจะไม่มีอาการก็ไม่น่าแปลกใจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
บางคนเข้าใจว่าถ้าฉีดแล้วไม่มีอาการใดๆนั่นแปลว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าครับ
หลังได้รับวัคซีนไปแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเจ็บปวดบวมแดงร้อนหรือว่าไข้เคยอะไรก็ไม่มีวัคซีนมันจะไม่ได้ผลหรือเปล่าความเชื่อตรงนี้เนี่ยเราไม่มีหลักฐานในการที่จะยืนยันว่าไม่มีอาการแล้วจะไม่มีภูมิคุ้มกันข้อมูลทางการแพทย์ที่เรามีปัจจุบันเนี่ยของอเมริกาเขาก็บอกบอกว่าในกลุ่มคนที่ฉีดไปแล้วมีอาการเช่นเรื่องของไข้หนาวสั่นปวดเมื่อยตามตัวกลุ่มคนเหล่านี้มีระดับแอนติบอดีคือภูมิคุ้มกันในน้ำเลือดดูจะสูงกว่าคนที่ไม่มีอาการอยู่นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรจำนวนเซลล์ที่สร้างภูมิคุ้มกันในน้ำเลือดหรือแอนติบอดีที่เราเรียกว่า B เซลล์เนี่ยปริมาณก็ไม่ได้แตกต่างกับกลุ่มไม่มีอาการ ดังนั้นด้วยข้อมูลปัจจุบันในกลุ่มคนที่มีอาการหรือไม่มีอาการระดับภูมิคุ้มกันไม่น่าจะแตกต่างกัน ดังนั้นจึงไม่น่าจะกังวล
แต่จริงๆแล้วการปฏิบัติตัวเมื่อเราตัดสินใจจะรับวัคซีนเป็นยังไงครับ
ปกติรัฐเขาจะแนะนำขั้นตอนต่างๆตามมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ว่าพอถึงวันนัดสิ่งที่ประชาชนควรจะต้องทำคือ หนึ่ง ตรวจเช็คให้ดี รับวัคซีนที่ไหนอย่างไรเวลาใด สอง ประเมินร่างกายของตนเองณวันนั้นว่าเราสบายดีไหม หากเรารู้สึกไม่สบาย ครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นไข้ไอเจ็บคอหรืออาการอย่างอื่นเนี่ยแนะนำให้อย่าเพิ่งไปฉีด การรับวัคซีนนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรับตอนช่วงที่เรามีสุขภาพแข็งแรง มิฉะนั้นภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยขึ้นหรือมันตอบสนองได้ไม่ดี บางคนกลัวว่าวัคซีนจะหมดณวันนั้นครั่นเนื้อครั่นตัวเลยกินยาลดไข้ไปก่อน ตรงนั้นไม่แนะนำให้ทำอย่างยิ่ง เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ตามมาเราจะแยกไม่ออกว่าตกลงเอ๊ะมันเป็นจากวัคซีนหรือจากการไม่สบาย
และที่สำคัญอาจารย์แนะนำให้
ถ้าเราจะเลือกรับวัคซีนก็เข้าใจวัคซีนนั้นให้ดีว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้าง เรื่องผลข้างเคียงจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ตอนช่วงจะไปรับก็ประเมินตนเองให้ดี หลังรับแล้วก็ต้องไม่ประมาท การ์ดต้องไม่ตกเพราะมันไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ เรายังสามารถเป็นตัวนำพาเชื้อไปแพร่ให้คนอื่นได้
ก่อนตัดสินใจไม่ว่าเรื่องใดการตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจคือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ปัจจุบันนี้ในโลกข้อมูลข่าวสารขยายตัวได้รวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นการส่งต่อข้อมูลต่างๆ จะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนถึงจะแชร์ออกไปนะครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม